ดูวิธีตัดคอจีนนะคะ คอจีนหรือคอตั้งนะคะ เราสร้าง pattern ออกมาเนาะ เวลาเราสร้าง pattern ออกมาเป็นครึ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มา ก๊อปปี้ออกมานะคะ ให้เขาได้เป็นแผ่นใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วเราก็ไปตัดนะคะ ผ้ากาวนะคะ ตัวนี้ก็คือผ้าเคมีแบบมีกาวนะคะ จะทำให้คอจีนตั้งนิดนึงนะคะ เราก็วางแบบนี้เลยนะคะ ให้เท่ากันกับตัวปกนี่นะคะ ตัวคอจีนเนาะ จากนั้นเราก็นำผ้ากาวนะคะ มาวางแบบนี้เลย วางกับผ้าตัวจริงที่เราจะทำเสื้อนะคะ เรา ตัดออกมา2ชิ้นนะคะ เราก็จะได้ปกนะคะ ปกเป็นคอจีนนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเนาะ แล้วก็วางตัดแยกออกมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำไปเย็บประกบกันเป็นคอจีนนะคะ แบบนี้รีดแบบนี้เลยเนาะ จากนั้นประกบกับตัวนี้แล้วก็เย็บออกมาเป็นปกนะคะ เป็นคอจีนนะคะ